ยังไม่ถึง มา อ่าวเลยนะคะนกกี้ก็ หอบ ค่ะตอนนี้มาช่างหน้าที่พักจะเช่าเรือ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นกกี้ ตื่นมาแพ็คกระเป๋า เพื่อจะ ลงไปใต้สุดของอเมริกานะคะ นกกี้ได้แรงบันดาลใจมาจากช่องทีหนิง in เยอรมนีแล้วก็ ช่อง KPP Channel ช่องของน้องอายนะคะ คือทีหนิงเนี่ย ก็ได้ ไป road trip ขับรถเที่ยวกับสามีนะคะ ไปที่ออสเตรีย แล้วก็แวะหลาย ๆ จุดเลย ก็ทีหนิงตั้งใจไว้ตอนแรกเลย จะกลับเมืองไทยแล้วกลับไม่ได้ ก็มันยังติดโควิดมันยังไม่ปลอดภัย แล้วถ้ากลับเมืองไทยไปกักตัว 14 วัน มัน ก็เสียเวลาเยอะ คุณนายหนิงก็เลยต้องเปลี่ยนแผนขับรถท่องเที่ยว ส่วนน้องอาย KPP Channel เนี่ยนะคะ ตอนนี้น้องอายน่าจะถึง เยอรมันแล้วเท่าที่ดูล่าสุดเพราะเมื่อวานนี้น้องอายเข้าเบลเยียม ผ่านเบลเยียมแล้วก็ขึ้นทางด่วนที่จะเข้า เยอรมัน น้องอายจะไปเก็บเห็ดที่สวีเดนนะคะ นกเกี้ย ตอนที่เริ่มดูน้องอายช่วงที่ เขาเริ่มทำรถบ้านนะคะ วางแผนที่จะไปกันนกกี้ก็คิดไว้แบบ คิดว่าอยากไปเหมือนกันเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร แต่ก็มีความอยากอยู่แล้วในตัว มาตัดสินใจก็ ตอนที่น้องอายแบบ ออกเดินทางพอน้องอายออกเดินทางปุ๊บมันประจวบเหมาะกับที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูจับ lobster จับกุ้งมังกรของฟลอริดานกกี้ก็เลยรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายได้เนาะน้องอายไปเก็บเห็ดที่สวีเดนนกกี้ก็ไปจับกุ้ง lobster ก็ได้ ตอนที่ดูของคุณนายหนิงที่หนิง in เยอรมนีเนี่ยนกกี้อ่ะอยากไปแต่ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะขับรถไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดมุ่งหมาย ไม่มีวัตถุประสงค์เลยก็รู้สึกว่า มันยัง วางแผนไม่ได้นะคะ แต่พอคราวเนี้ย น้องอายออกเดินทางปุ๊บประจวบเหมาะฤดูจับ lobster ปั๊บนกกี้เลยมีจุดมุ่งหมายมีวัตถุประสงค์ ก็เลยแพ็คกระเป๋าออกเดินทางเลยค่ะ มาถึงแล้ว แต่ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงที่คีเวสยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ นกกี้แวะมาบ้านเพื่อนเพื่อตุนเสบียงค่ะ
นี่ก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ กึ๋นไก่ตับไก่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเสบียงของนกกี้ค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บใส่กล่อง แล้วก็นี่
Come on.
มาดูเสบียงนกกี้กันนะคะ ก็จะมีตับ นี่นะคะ ตับกับกึ๋นปิ้ง เนื้อแดดเดียว น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมู อบนะคะนกกี้อบมาด้วยจากบ้าน แล้วนี่ก็เป็นผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวนกกี้เอาให้ดู นี่นะคะ ข่า พวกใบกระเพรา นี่นะคะ ผักชีใบเลื่อย ใบโหระพา ผักไม้กวาดมั้งคะอันนี้ แล้วก็นี่ ตะไคร้ เดี๋ยวนกกี้ก็จะแวะ เดี๋ยวนกกี้ว่าจะแวะไปปั๊มน้ำมันไปซื้อ น้ำแข็งนะคะ กองทัพเดินด้วยท้องฉันใด รถก็ต้องการน้ำมันฉันนั้น แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ เข้าเขตที่เป็นถนน2เลนแล้วนะคะแซงไม่ได้นะคะก็ขับได้แบบ ช้านิดนึง ถ้ารถข้างหน้าเราเนี่ยขับช้าเราก็ต้องตามไปเพราะว่า เราไม่สามารถแซงได้นะคะแต่ว่าขับไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงที่เป็นให้แซงได้นิดนึงเขาจะมีเป็นช่วงนะคะแต่ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ก็เป็นวิวข้างทางนะคะ อาจจะสั่นบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า
นี่นะคะตอนนี้นกกี้ถึงคีสแล้วนะคะ ก็ยังเป็นถนนอย่างนี้อยู่ แซงไม่ได้นะคะแซงไม่ได้ อยู่บนสะพานนี้นะคะถ้าขับรถไปมันจะสวยงามมากเพราะว่าเราจะเห็น ทะเลทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ตอนนี้นกกี้มาถึงที่พักที่แรกแล้วนะคะ นกกี้พักก่อน ก็คือจากตรงเนี้ย กว่าจะไปถึงคีเวสเนี่ยก็ประมาณ 2 ชั่วโมง บวกรถติดรถช้าอีกอย่างที่เห็นนะคะ มันจะเป็นถนน2เลนแล้วมันแซงไม่ได้ นกกี้ก็เลือกที่จะพักที่นี่ นกกี้แวะที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ Google ดู แต่ว่าเช็คแล้วว่าที่เนี่ยดี นกกี้ เช็คอินเสร็จแล้วนกกี้ก็ไปขอรถเข็นเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ดำน้ำกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็เสบียงนะคะ นกกี้ไม่อยากทิ้งไว้ในรถ เดี๋ยวมันจะเสีย แล้วนกกี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่นี่กี่วันเนาะ นี่นะคะ ถ้าเปลี่ยนที่พักทุกคืนก็คงลำบากอะ่ะ เพราะว่ามันต้องขนไปแบบนี้ทุกวัน ทุกวันเลยจริงๆ <laughs> แต่ก็สนุกนะคะ เมื่อกี้ตอนที่นกกี้มาถึงแล้วขึ้นไปที่ห้องพักนะคะ นกกี้ก็กินแบบแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลยหิวมาก แล้วพอกินเสร็จอะไรเสร็จนกกี้ก็ลงมาตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ นกกี้พามาเดินดูที่พักวันแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่าวเลยนะคะ ที่ออกไปก็เป็นทะเลแอตแลนติกนะคะ นี่นะคะ ที่พักที่นี่คือแบบดี ดีมากเลยอะค่ะ คือมีการทำการบ้านมาแล้วอะค่ะ ว่าถ้าเหนื่อยตรงนี้จะพักตรงนี้ ที่นี่ ถ้าเหนื่อยไปหยุดแถวนี้จะพักที่ไหนอะนะคะ นกกี้ก็ทำการบ้านมาพอสมควร ก่อนเดินทาง แล้วนกกี้ก็มาแถบเนี้ยประมาณ6หนแล้วหดรอบ6รอบ6รอบนะคะ แต่ไม่เคยพักที่นี่เลย ที่นี่มีเรือให้เช่าด้วยนะคะ นกกี้ว่าพรุ่งนี้นกกี้จะเช่าเรือขับออกไปอะค่ะ ตอนแรกอะตอนที่มาเช็คอินตอนแรกเลยนะคะ ไม่ได้วางแผนอะไรเลย พอเช็คอินเข้าไปดูห้องแล้ว แล้วพอลงมาเนี่ยเห็นข้างหน้าที่พักนะคะ เป็นอ่าวเลยนะคะ คือหลงรักเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พรุ่งนี้นกกี้คิดว่าจะเช่าเรือแน่นอนค่ะ ต้องไปสำรวจแถบนี้สักหน่อย นี่นะคะ ห้องพักนะคะ คือตอนที่มาเนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายอะเหนื่อยค่ะ แล้วก็หาอะไรทานก่อน นี่ก็ห้องก็รกแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วย เลยไม่กล้าถ่ายให้ดูมาก จะเป็น2เตียงนะคะ ห้องมันรกแล้วอะค่ะ แต่ว่าอยากให้เห็น นี่ก็วิวจากห้องนอนนะคะ แล้วเดี๋ยวนกกี้มาเปิดให้ดูนะคะว่านกกี้เตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ในกระเป๋า ก็คือเปิดให้ดูสดๆเลยไม่ได้แบบ จัดอะไรก่อนนะคะ อุ้ยเปิดผิดด้าน เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อุ๊ปส์ นี่ก็กระเป๋าเวลาเอาไปลงเรือนะคะ อุ้ย นี่ก็เป็นพวกหมวก ในกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อาบน้ำ เสื้อผ้าเนี่ยนกเกี้ยวมาแค่นี้นะคะ แล้วก็เผื่อซัก ในนี้จะเป็นพวกเสื้อในกางเกงในนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์พวกชุดที่จะไปออกว่ายน้ำอะค่ะ นี่นะคะ เนี่ยนกเกี้ยวมาแค่นี้เอง ถึงเวลาเดี๋ยวก็ซักเอา นี่นะคะ นกกี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เหนื่อยก็พัก คืนนี้ก็เป็นคืนแรกของ road trip พรุ่งนี้เนี่ยตั้งใจเลยว่าจะไปสำรวจรอบๆนี้นะคะ แถบเนี้ยที่นกกี้เคยมาเนี่ย รอบๆก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อย มันไม่ได้ใกล้ดาวเทาไม่ได้ใกล้เมืองที่เป็นตัวเมืองที่คนเขาไปช้อปปิ้งกัน ถ้าจะขับรถไปก็ประมาณ 15-30 นาที แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอรถใหญ่บังเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อย่างที่บอกว่าจะเช่าเรือ แล้วก็จะออกไปตกกุ้งมังกร อีกอันนึงนะคะ นกกี้ ที่คิดไว้นะคะ อาจจะอยู่ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย วันนี้วันพฤหัสนกกี้มาถึง ตอนเนี้ย 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าแล้ว ก็ ถ้าระบบน้ำร้อนดี ระบบแอร์ดี แล้วไม่มีอะไรที่ ต้อง ปวดหัว นกกี้ก็ว่าจะอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ออกวันจันทร์ เพื่อจะลงไป คีเวสใต้สุดอเมริกานะคะ อันนี้ที่คิดเอาไว้นะ ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 45แล้วนะคะ ก็เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ถ้าพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เหนื่อยเกินไปนัก นกกี้จะไป ออกเรือแล้วก็ ลองไปดู lobster กุ้งมังกรดูว่าพรุ่งนี้จะมีมากน้อยแค่ไหน หรือจะจับได้ไหม หรือยังไงนะคะ ยังไงวันนี้นกกี้ขอตัวพักผ่อนก่อน ไม่ไหวจริงๆ ยังไงรอดูนะคะว่าทริปนี้ของนกกี้จะเป็นยังไง อาจจะไม่ไหวพรุ่งนี้กลับบ้านมะรืนกลับบ้านก็ได้ ไม่มี plan อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวนกกี้จะ Google ตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ Google หา กิจกรรมทำ ซึ่งจริงๆ นกกี้มาทำกิจกรรมตรงนี้หลายอย่างแล้ว หลายหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่นกกี้ยังไม่ได้ทำนะคะ รอดูกันนะคะเพื่อนๆ Good night Good night ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ